ทำงานสายอาชีพเกี่ยวกับเรื่องนางโชว์แล้วก็การแสดงพวกเราเนี่ยอยู่ที่พัทยาอยู่ในโซนอ่าวไทยก็เลยเป็นนางฟ้าอ่าวไทยค่ะ
คุณสมบัติเนี่ยอาจจะต้องเป็น taste จีน ชอบว้าว ชอบ Amazing ในความเป็น Lady Boy Thailand แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไทย
รมิดานางฟ้าอ่าวไทยค่ะ
เออ
นิวนางฟ้าอ่าวไทยนะคะ พวกเราทำงานสายอาชีพเกี่ยวกับเรื่องนางโชว์แล้วก็การแสดงพวกเราก็เลยนิยามพวกเราว่านางฟ้าและคำว่าอ่าวไทยคือพวกเราเนี่ยอยู่ที่พัทยาอยู่ในโซนอ่าวไทยก็เลยเป็นนางฟ้าอ่าวไทยค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่า
อาชีพที่ใฝ่ฝันของสาวสอง
ใช่ค่ะสาวๆเนี่ยที่เขาบอกว่าสวยเนี่ยคือภายในเรือที่ทำงานเนี่ยก็จะมีแบบ
ระดับมีดีกรีหมด
ใช่ไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งระดับประเทศหรือว่าเคยผ่านเวทีระดับชาติมาแล้วหรือว่าจะเป็นเวทีนางงามเดินสายก็เยอะแยะมากมายค่ะ
คือมันลงท้ายที่อาชีพนี้แหละใช่
ใช่ใช่ใช่
นางฟ้าอ่าวไทยมันต้องมีการออดิชั่นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
สเปคคืออะไรบ้างคะ
สเปคคือนี่เลยค่ะนี่
อ่ะ
เทสแบบนี้อ่ะ
คุณสมบัติอย่างแรกนะคะ ก็คือต้องเป็นสาวประเภทสองค่ะ คุณสมบัติเนี่ยอาจจะต้องเป็น taste จีน
แล้วก็รอยยิ้มยิ้มออกมาแล้วดูแบบไม่อันตรายคือยิ้มออกมาแล้วดูแบบโลกสดใส
ใช่นอกจากรูปลักษณ์ที่มีความสวยแล้วนะคะ
คนที่จะเป็นนางฟ้าอ่าวไทย
ก็คือจะต้องมีทักษะในเรื่องของการแสดงเบื้องต้น
อ่า
อาจจะไม่ต้องแบบเป๊ะมากนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีโชว์นะคะ
แปะให้ถูก
ไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ต้องอาจจะต้องอาศัยทักษะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ความอดทนค่ะ ลักษณะการทำงานเนี่ยกว่าจะฝ่าฟันนะคะ
ว่า
ในหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีหน้าร้อน
เออ อืม
หน้าฝน หน้ามรสุมนะคะ และเราทำงานบนเรือค่ะ มันก็จะต้องเจอแบบมรสุมต่างๆ เพราะฉะนั้นความอดทนนะคะ
อืม
เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ
จริงๆมันเหมือนนางโชว์สมัยก่อนหรือปะที่ที่ที่
อ่าช่วงนี้
อืม
เราเคยดูหนังแบบสาวสองเป็นนางโชว์อะไรเงี้ย
คล้ายๆค่ะ
หรือว่าจะต่างกันตรงไหน
คล้ายๆแต่ความต่างก็คือชุดหรือว่าแบบ
คล้ายๆจะดูแบบว่า
grooming ไม่ได้จัดเต็มขนาดนั้น
เออ ดูทันสมัยกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ง่ายๆคือดูทันสมัยไม่ได้มาแบบห่อขนนกหรือว่า
อ่า
หรือว่าใส่หัวแบบใส่ปีกหรือไม่ไม่ได้ลักษณะนั้นค่ะ
ไม่ได้มีตัวร้องแต่ก็จะเป็นเต้นแบบ
ใช่ จะปรับ
cover ไปแล้วก็แบบว่าชุดเชิ้ตก็จะเป็นแบบดูแบบทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
รายได้ดีไหมคะ
เงินเดือนมีค่ะแต่ก็เป็นเงินเดือนในเรทปกติแล้วก็มาตรฐานแต่ว่ารายได้พวกเราก็จะอยู่ที่แบบการถ่ายรูป
อ่า อ่าการได้ทิปจากจากลูก่
ใช
ค้าคนต่างชาติอ่ะเขาเจอเราอ่ะเขาเขามองเราด้วยสายตายังไงชื่นชมหรือว่ามองเราเป็นตัวประหลาดแบบเหมือนกับเป็นของแปลกค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็
อ่าอ่า
อาจจะใช่ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเนี้ยคือเหมือนเขาก็โอ้สวยจังเลย แต่มันก็มีที่เราเจอบ้างแบบว่าเป็นส่วนน้อย อุ๊ยแบบเขาเป็นใครแบบดูน่าสงสัยแล้วก็แบบมีซุบซิบบ้าง
ของหนูเนี่ยก็คือถ้าเป็นคนจีนอ่ะคนจีนเขาจะชอบมองเรา คนจีนเขาจะชอบมองเราแล้วเขาจะชอบว้าวชอบ Amazing ในความเป็น Lady Boy Thailand แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยไปเดินตลาดเนี่ยเราก็จะจะรู้เลยว่าจะมีแม่ค้าเขาก็จะสะกิดกันดูหรือว่าอะไรแบบนี้ก็มาแล้วแต่ชนชาติค่ะฝรั่งเขาก็จะเฉยๆเขาจะเดินผ่านไปเลย มันเป็นสิ่งที่ transgender เนี่ยจะต้องพบเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะรับมืออย่างไรแล้วเราจะทำใจกับมันได้อย่างไรก็ทุกอย่างค่ะ
เจอ โดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้าง เออ
ไม่ว่าจะไปซื้อข้าวซื้อของหรือว่าเราไปจ่ายของเซเว่นแล้วเวลาเราพูดหรือว่าอะไรที่
เสียงใช่ไหม
เสียงมันอาจจะไม่เข้ากับการลุกหรือว่า
แล้วเขามองหน้าเหรอพอเขาได้ยินเสียง
เพศสภาพที่เรา ใช่เพราะเขาเขาอาจจะมองหรือว่าเจอทุกรูปแบบค่ะ แค่มองหรือว่าถ้ามากับเพื่อนก็จะไปคุยกับเพื่อน หรือว่าถ้าอยู่คนเดียวก็มอง
หรือว่าแอบถ่ายคลิปแอบอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
อันนี้ อ่าใช่ใช่
แอบถ่ายเรา
ใช
แอบถ่ายก็มีขอถ่ายหน่อย
่
แบบเอ้ยเอาไปให้ลูกดูอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆฮะซื้อลูกชิ้นทอดอยู่คนซื้อลูกชิ้นด้วยกันขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเอาไปให้ลูกดูว่าแบบลูกก็เป็นแบบนี้แหละอะไรแบบนี้
อืม
มองเราเป็นเป็นคนทั่วไปเป็นคนไม่ไม่ต้องเปิดใจก็ได้เอาต้องบอกว่าให้คุณอ่ะใช้ชีวิตของคุณไป
เปิดใจเนาะอืม เออ
เพราะเราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะแล้วเราอยู่ในสังคมเนี่ยร่วมกันโดยไม่ล้ำเส้นกันนะคะ
เออ อืม ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าอีกหน่อยหนูเชื่อว่าอีกห้าปีสิบปีเนี่ยทุกอย่างอ่ะจากที่มันมันเหลื่อมมันล้ำมันมันจะค่อยๆเท่ากัน
อืม
แล้วก็ความคิดของคนรุ่นนี้อีกหน่อยอ่ะเขาเขาจะปรับแล้วก็คนรุ่นที่เจนใหม่ๆอ่ะเขาเขาจะแบบ
เขาก็จะรู้
โอเพนมากๆเลย
ใช่ เดี๋ยวให้หนูเมาส์เขาดีกว่า
อัน
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมทุกวันเนี่ยชีจะต้องแบบแต่งหน้าละเมียดละไม้ออกไปข้างนอกต้องแบบพร้อมก็คือไม่เปลือยหน้าสดถ้าเกิดจะเปลือยหน้าสดเนี่ยก็คืออยู่บ้านเท่านั้นแต่เราอ่ะก็ปล่อยตัวเองเราก็ไม่ได้แบบว่าดูแลแล้วพอแบบว่าได้หลังจากโควิดอะค่ะแล้วก็ได้กลับมาทีนี้ก็แบบว่าเหมือนได้แบบว่ารู้จักสนิทกับน้องมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้แบบว่าซึมซาบแบบว่าการแต่งหน้าการแบบอุ๊ยวันนี้ฉันต้องพร้อมนะฉันจะออกไปไหนนู่นนี่นั่นโน่นเขาก็จะเหมือนแบบว่าคล้ายๆว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าอยากที่จะแบบดูแลตัวเองแล้วพอแบบเราได้ทำตามเขาแล้วพอเราทำติดแล้วผลตอบรับที่มันได้อะค่ะมันก็เลยทำให้ทุกๆวันเนี่ยเราดูสวยและใครเห็นเราก็แบบว่าดูแต่งตัวมากขึ้นและเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเนี่ยแหละมันเป็นแบบสิ่งที่แบบน้องๆหลายๆคนหรือใครหลายๆคนแบบว่าได้เห็นเขาผ่านสื่อว่าเออพี่เขาดูแลตัวเองเนาะแล้วพอเจอพี่เขาตัวจริงเขาแบบพี่เขาไม่พร่องเนาะมันก็เลยแบบว่าทำให้หลายๆคนเขาอาจจะมองว่าพี่เขาแบบเป็นเหมือนไอดอลเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ
ก็คือเกิดจากการมีวินัยนะเริ่มแรกก่อนก่อนจะมีวินัยคือเราอยากสวยค่ะ
อ่
หนูไม่ได้กระสวยตั้งแต่เกิดนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ เราก็คือต้องมีการแบบดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็บ่มเพาะนะคะ เราก็เป็นหัวโปกลูกเจี๊ยบมานะคะ แล้วก็แบบผ่านช่วงระยะเวลาของการใช้ชีวิตนะคะ
อืม
แล้วก็ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งฉันอยากจะสวยนะคะ เพราะว่าความสวยเนี่ยเป็นใบเบิกทางค่ะ และกว่าจะสวยได้เนี่ยเราต้องมีวินัย
ถูก
อยากจะบอกน้องๆเลยว่าเราต้องมีวินัย เราต้องรู้ถึงเป้าหมายของเรา แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ take ฮอร์โมนแบบถูกวิธีนะคะ การดูแลผิวพรรณหรือว่ารวมไปถึงการศัลยกรรม ศัลยกรรมสิ่งแรกที่ทำนะตอนนั้นรู้สึกว่าจะทำปีหนึ่งค่ะ เสริมจมูก เพราะว่าตอนนั้นนะเขาบอกว่ามันเป็น
ใช่ค่ะ
center ของใบหน้า สวยเนี่ยจะเปลี่ยนเนี่ยก็คือต้องดูจมูกก่อนเลย แล้วก็สิ่งที่สองทำเนี่ยก็คือจะเกิดการเติมเต็มค่ะ ตอนนั้นก็จะมีเขาฮิตฉีดหน้ากันเนาะ
ฉีด
ใช่ตอนนั้นก็บอกว่าเตือนน้องๆนะอย่าอย่าไปหาฉีดสารเติมเต็มที่ไม่ได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ไม่ปลอดภัยตอนนั้นก็พลาดมา ก็จะมีแบบฉีดคางนะคะ แล้วก็ฉีดหน้าผากก็มีการเสริมหน้าอกและที่ฉีดไว้เนี่ยหน้าผากมันเกิดการเติมเรื่อยๆนะคะ มันไม่ได้ฉีดครั้งเดียวจบ
อ๋อเติม
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วง สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเทรนด์ปลาหมอสีมาแรงมาก หน้าผากเนี่ยยิ่งเหม่งยิ่งโหนกเนี่ยสวย
โหนก
แล้วตอนนั้นเรามีนวัตกรรมที่มาใหม่เขาเรียกว่า Aqualift ตอนนั้นเราก็เติมค่ะ ว่างก็เติม ว่างก็เติมจน สิบ ปีผ่านไปมันก็เริ่มผิดรูปนะคะ แล้วก็มีความนิ่มวันดีคืนดีเนี่ยที่เราพักผ่อนน้อยกินของแสลงเนี่ยภูมิตก ก็จะเกิดการอักเสบหน้าบวมหน้าผากบวมโดยไม่รู้สาเหตุ search หาข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆ จนมาเจอคุณหมอหนอนนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอค่ะ เขาก็ทำการแก้ไขขูดสาเหลวแล้วก็ใส่เพจหน้าผากสวยอย่างปลอดภัยค่ะ
เริ่มจากการทำเสริมจมูกก่อนค่ะแล้วก็มีการตัดปากเสริมหน้าอก
เสริมจะ
แล้วก็แปลงเพศแล้วก็แบบว่ามีฉีดเล็กน้อย
อืม
ฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ นิวเนี่ยเคยพลาด เพราะว่าใส่เพจหน้าผาก
อ๋อ เออ
แล้วทีเนี้ยมันไม่ติดนะคะ แล้วมันทำให้เป็นรอยตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วผมหายไปเลย ทีนี้ก็เลยกลัวมากเกี่ยวกับเรื่องรอยแผลเป็น แล้วก็การทำออกมาแล้วมันไม่ดี แล้วพอเห็นเขาทำเนี่ยแผลเผลอแบบคือดีแล้วก็เนียนกริบมาก ทีนี้ก็เลยแบบตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะ ได้มาทำที่ Masterpiece ก็มีการกรอโหนกคิ้ว ใส่เพจขมับ มีการล่นขนาดหน้าผาก ตอนนี้ก็คือแบบหน้าสัดส่วนคือได้สมมาตรมากหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ได้ช่วงตาด้วยก็แบบ
จะทำอะไรอีกไหมคะ
พอก่อนนะ
พอก่อนนะตอนนี้
นะตอนนี้ใช่ค่ะ
ศัลยกรรมไม่เคยพอค่ะ อัปเดตเรื่อยๆค่ะ มันไม่ได้ทำเพื่อให้สวยขึ้นนะ แต่มันทำเพื่อเป็นการดูแลตัวเองค่ะ นวัตกรรมมีไว้ใช้ค่ะ ศัลยกรรมมีไว้ทำให้เราเนี่ยมีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ถูกวิธีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ